เดี๋ยวนะ เอามาทุกอย่างยกเว้นกุญแจรถลืมไว้ตายเลยนะ ได้ตรงนั้นแหละ
ละมาตาละมาตาละมาตูละมิละกาละมาละมา
อุ้ยมึงกูต้องไปทำความสะอาดแล้วอะมันเกินจะเยียวยาแล้วอุ้ยเหี้ย มันเกินจะเยียวยาแล้ว วันนี้
เป็นวันสงกรานต์
วันสงกรา นต์ <laughs> พัดหนึ่งห้าสี่สามสองหนึ่งวันนี้เราจะไปกาญจนบุรีกันนะคะ
อันนี้ไป
ดูจากการแต่งตัวก็น่าจะรู้แล้วใส่เสื้อแขนยาวขนาดนี้ที่อากาศร้อนมากๆ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปกาญจนบุรี ใครยังไม่ได้ดูคลิปเกาะกูดอย่าลืมไปดูด้วยนะ
เพราะว่ามันใกล้เมษาแล้วเออ
ใช่ มันจะใกล้แบบเมใกล้หน้าร้อนแล้วอะน้ำใสเออนั่นแหละอย่าลืมไปดูนะจ๊ะทริปเกาะกูดตรงนี้
ใกล้ช่วงเที่ยวอ่ะเออช่วงเที่ยวของ
ตรงนี้ได้ปะ
ได้ได้
ขอตรงนี้นะ
ไม่ไม่ได้ไม่ให้ไม่เดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยว
ทำไมกูต้องฟังมึงด้วยอะ ขอได้ไหมอะ
ร้านวิวกู๊ด
ถูกแล้ว
กู๊ดวิว
กูไม่เหี้ย ตอนนี้เราก็แวะเติมน้ำมันที่แถวๆบ้านโป่ง แล้วก็แวะกินกาแฟนิดหน่อย แต่แบบพอเดินทางอย่างนี้มันนึกถึงตอนเด็กเนาะ ว่าปะ
อืม
แต่เด็กๆแบบเอ้ยพ่อแม่จะพาไปเที่ยวแล้วก็ไปเที่ยวแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยอะไรเงี้ย
ในหัวก็มีแต่ไปเที่ยว
เออไม่ห่วงคือไปเที่ยวที่จะไปเที่ยว แต่พอโตมาการไปเที่ยวในที่แต่ละที่อ่ะมันเหมือนแบบมันต้องรอเวลามันต้องรออะไรหลายๆอย่างแล้วมันก็ต้องคิดเยอะอะต้องแบบ มีค่าใช้จ่ายยังไงงานเคลียร์เสร็จหรือยังแต่ถามว่าที่มาเที่ยวเนี่ย งานยังไม่เสร็จนะ
อันนี้คือเรื่องจริงความต่าง ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่แม่งคือคนละเรื่องเลยนะ
ใช่คนละเรื่องเราอ่ะมันเป็นทุกคนนะเว้ยพอตอนเด็กๆเราอยากโตอาจจะเป็นเพราะว่ามันอิสระมั้งไปไหนได้ทุกที่อ่ะไปไหนอยากไปไหนก็ไปได้อ่ะเออ
เออ เออ อ่าใช่เด็กโดนจำกัด
แค่เหมือนแบบจะไปห้างกับเพื่อนเนี่ยพ่อก็ไม่ให้กูไปอ่ะ
ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ ทำให้ทุกคนหลายคนอยากโตใช่ไหมแต่พอโตขึ้นมาปุ๊บกลับกลายเป็นว่าทีนี้ก็ไปไหนแล้วมันก็ต้องคิดละว่า
เออต้องคิดแล้วไม่ได้ไปง่ายเหมือนเดิมใช้เงินพ่อแม่ไม่ได้แล้วไง
เชี่ยแม่ง เออ
ประเด็นนะตอนเด็กอยากโตพอตอนโตก็โอ้ยอยากกลับมาเป็นเด็ก
เออ
รสชาติชีวิตตอนโตมันขมนะเว้ย เดี๋ยววันนี้เราจะไปเชอโคอยู่ที่ทองผาภูมิหมู่บ้านหม่องกะลาจองยากมากก็คืออันเนี้ยมันเหมือนแบบที่พักเขาอ่ะมันไม่ได้เยอะแต่ละหลังก็คือ
เออ ตามไปเลย
ไม่เหมือนกันแล้วก็มุมจุดถ่ายรูปอ่ะ ก็แตกต่างกันด้วยคือเหมือนแบบมีหลายมุมอ่ะข้อที่สำคัญนะ คือกับข้าวมันอารมณ์เหมือน feel กินข้าวที่บ้านเดี๋ยวจะมาเอาให้ดูว่าเฮ้ยเราสั่งอะไรไปบ้างแล้วมันมีอะไรบ้างอากาศเป็นแบบไหนรู้สึกว่าตอนนี้วันนี้ฝนตกด้วยนะงั้นเดี๋ยวเราอะไปเจอกัน ที่เชอโคนะจ๊ะ
ป่า ไม่คือจริงๆอ่ะแผนที่คิดไว้ว่าจะมากินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านหนึ่ง
ใช่แต่ว่าร้านปิดอีกแล้ว
มาสองรอบละเพื่อนมากินอันนี้
อืม
ก็ปิดปิดหมดแบบปิดตลอด
สงสัยก็คือต้องมามันธรรมดาแล้วแหละก็เดี๋ยวน่าจะไปกินอะไรแถวแถวเส้นทองผาภูมิเลยอะแล้วก็เคยเคยมีส่งให้เพื่อนไปแล้วแหละแต่
ไหนหาดิหาดิลองหาเลย
แต่พอดีว่ามันคุยกันเยอะเกินไปแล้วคราวนี้แชทมันก็เออก็ต้องมีอะไรที่ผิดแผนในการเดินทางมันเป็นของคู่กัน
คุยเยอะเกินไป จนมันดันขึ้นไปหมดเลย
Just sit down and learn your lesson. Is this what loving is? Drawing blood as a therapeutic.
ถึงหมู่บ้านหม่องกะลาแล่ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวเข้าไปที่เชอร์โคดเป็นที่พักของเราจ้าคือหมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านหม่องกะลา แล้วที่พักเราชื่อเชอร์โคแต่เขาก็จะเรียกว่าเชอร์โคหม่องกะลาอยู่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีไม่ได้ขึ้นเขาลงห้วยทางปกติขับมาได้
อ่าฮะ
ใช้เส้นทางสามสี่สามนะจ๊ะนี่ไงขวามือ
เฮ้ย นี่ไงเชอโค
ขวามือหืมเกือบเลยอ่ะใช่
ใช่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 
มันเข้าได้ป่าวะ
เขาได้ดิทำไมเขาไม่ได้อะ
นี่ดูดิมันมีทางเข้าด้วยอ่ะ
โอ้
องค์ซูลาไซ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้จัก
ไปถามพี่เขา
อันนี้ดอกหน้าวัวแต่นั้นอะหน้ามัน อันนี้มีที่ล้างมือเป็นแบบ
อืม
ล้างเบาๆนี่นี่ไงมุมถ่ายรูปข้างหลังเป็นสวนนะเนี่ยป้าว่ามีห้าหลังแต่ละหลังก็ชื่อแตกต่างกันไปแล้วก็
อือหือ
มันจะไม่เหมือนกันอะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูในหลังที่เราพักเราจองไว้สองหลังเดี๋ยวขอไปเก็บของเก็บอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมารีวิว เก็บของเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมาบอกว่าเฌอโคอ่ะมันมีทั้งหมดห้าหลัง มันจะเป็นหลังกระท่อมสองหลัง คือหลังกระท่อมอ่ะมันจะไม่มีแอร์ ก็คือเป็นแบบ
อืม
feel ธรรมชาติ แต่ก็คืออยู่ฟังเสียงน้ำตกอ่ะ ฟังเสียงน้ำไหล
อ่า
แต่ว่าไปห้องน้ำอาจจะอยู่แยก แล้วที่เหลืออีกสามหลังก็คือจะเป็นบ้านต้นน้ำ บ้านปลายน้ำ แล้วก็บ้านหิ่งห้อย แต่เรารู้สึกว่าบ้านบ้านปลายน้ำมาใหญ่สุดนะ แล้วมีโอกาส
บ้านนี้ใช่ไหมนี่ข้างๆเรา
ใช่ เนี่ยประมาณนี้เป็นแบบสองชั้นแล้วก็อยู่ปลายน้ำอ่ะแล้วก็มีครัวนะ
มีเสร็จ
คือใช้เสียงดัง คือคือใช้เสียงดังไม่ได้ คือโวกเวกโวยวายไม่ค่อยได้
คือถ้าใครคิดว่าจะมาแล้วแบบมาตี้มาอะไรอย่าไม่เอาดีกว่าอย่า
เออพอพอแบบ พอแบบกรุบกรุบอ่ะ บ้านเนี้ยจะอยู่ปลายน้ำ
อ่า
แล้วก็มีครัว
เนี่ยเออมันเป็นบาร์เนาะ
ใช่เป็นบาร์แล้วก็มี
นี่มีโต๊ะด้วย
นี่ นี่จ้ะ
อ๋อแพ
แพ
แต่เขาผูกไว้นะ
แต่เขาผูกไว้ก็คือไปได้แค่นี้แหละ
เออไหนแบบแบบให้ดูหน่อย
ก็จะมีอ้าแป๊บๆแล้วก็เป็นแบบชั้นสองขึ้นไป
อืม
เออ แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะพาไปดูห้องพักที่เราจองก็คือห้องหิ่งห้อยกับห้องต้นน้ำว่าเป็นยังไง
อืม อ่าไป
จ้า ตามไปเลย นี่เราก็อยู่ที่ห้องหิ่งห้อยแล้วจ้า
เอาให้เราจองได้
จองได้ ทางขึ้น
ไม่ใช่คือแบบ feel ตั้งแต่เดินเข้ามาก็คือแบบคุมโทนมากเลย
เออ ก็คือแบบตื่นเช้ามานั่ง นั่งแบบนั่งเปลเข้ามาก็จะเป็นโซนแบบ นั่งพักชิลๆแล้วก็เป็นที่นอน
อ่าฮะ ให้เดี๋ยวเปิดม่านให้หน่อย
แล้วคือวิวตรงเนี้ยนะ
อือหือ
ถ้าเป็นทะเลก็คือเป็นวิวแบบ sea view ใช่ป่ะ
อ่า
สภาพนะ ถ้าสมมติกูอยู่อย่างนี้สักแบบอาทิตย์หนึ่งใช่ป่ะ
อ่า
นอนปุ๊บ ตื่นขึ้นมาก็คงจะนั่งแบบ เธอจะไปเซ็นเช็คกี่โมงดีนะอะไรอย่างเงี้ย ปอ
เยอะเสร็จ
ไม่ใช่ เฮ้ยห้องน้ำก็ได้อยู่นะเฮ้ยแต่ห้องน้ำกว้างมากนะเอาดีๆอะเป็นสไตล์
เออ
loft จริงๆเลยอะ
เออ
แล้วต้นไม้ก็คือสวยเวอร์ลำดับต่อไปก็คือตรงนี้จ้ะ เห็นไหม
นี่เออ
บันไดสู่สวรรค์ แกมันให้อารมณ์เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนบ้านบ้านบ้านใต้ถุนอะแบบต่างประเทศอะ
เออ อ่าฮะอ๋อ
เฮ้ยถ้าฝนตกอะ feel ดีเวอร์ ก็เปิดได้อีก
เฮ้ยสวยว่ะ
สวยอยู่นะ
เออ
นี่ก็เปิดรับ อุ๊ย ลมเย็นมาก คือลมจากป่าธรรมชาติอะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวพาไปดูห้องต่อไปคือห้องต้นน้ำที่เป็นห้องที่แบบจองยากเหมือนกัน
อ่า
อืมไป
Holding out for the appraise, holding on to see your face, holding on to the notion that we're all the same.
มึงนี่มันคือแก้วกาแฟ
ให้มีความแบบหอมกลิ่นใบตองเล็ก
ดีนะไม่ใช่ขวดเบียร์
และนี่คือข้าวเย็นของเรา แนะนำดีกว่า
อืม
แกงจืด ผัดเผ็ดหมูป่า อะไรนะ หัวปีทอด
ๆทอดมันหัวปี
ทอดมันหัวปี <laughs> ก็คือทอดแล้วเติมมันเข้าไป
อ๋อ
แล้วก็ลาบหมู แล้วก็เป็นไข่เจียว คนใดที่ถูกเจียว
อืม
คือคนเดียวที่เป็นไข่
เหี้ยอะไรวะ
ก็เดี๋ยวจะมากินข้าว แล้วที่ request ที่อยากกินที่สุดคืออะไรรู้ป่ะผัดเผ็ดหมูป่า
ถ้ามาการต้องกินแผ่หมูป่าวะ
ก็มันอยู่ในป่าเรื่องกินผัดเผ็ดหมูหมูป่าปะมึงอะมาตั้งไกลกินลาบหมูกับไข่เจียวอ่ะแล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ค่อยมานั่งคุยนั่งเล่นกัน
เลยไปกินข้าวก่อน เออ
ไปกินกันนะจ๊ะ
วัยเด็ก มันเหมือนเป็นช่วงเวลาชีวิตที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก เล่นกับเพื่อนหาความสนุกไปวันๆไร้ภาระ ไร้ความกังวล ไม่ต้องทะเยอทะยานไขว่คว้าเพื่ออะไร มีหน้าที่แค่ต้องเรียนให้จบ แต่พออายุมากขึ้น ความสนุกในแต่ละวันค่อยๆหายไป ภาระต่างๆก็มากขึ้นตามอายุ ความกังวลก็เพิ่มขึ้นโดยไม่ทันให้ตั้งตัว เหมือนกับว่าทุกๆนาทีชีวิตในแต่ละวันก็เพื่อไขว่คว้าแลกกับความสุข แต่กว่าจะได้มันมาเคยถามตัวเองไหม ว่าเราเหนื่อยมามากแค่ไหน พักบ้างนะ คำพูดให้กำลังใจยอดฮิตที่ใช้กันประจำ และเป็นคำที่หลายคนมองข้ามความหมายของมันไป ถ้าลองเอาประโยคนี้มาทบทวนกับตัวเองดีๆ ก็อาจจะช่วยทำให้ความเหนื่อยมันคลายไปบ้างก็ได้ คำว่าพักอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเที่ยวหรือเดินทาง แค่ลองไปเดินเล่น หาหนังสืออ่านสักเล่ม นัดเพื่อนออกมานั่งคุยกัน หรือโทรหาใครสักคนในครอบครัวแล้วถามว่ากินข้าวหรือยัง แต่ละคนก็มีวิธีที่แตกต่างกัน อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองบ้าง
สวัสดีตอนเช้า เช้ามากฝนตกด้วย
ตกตั้งแต่แบบตีห้าเลยอะมาเนี่ย
อืมน่าจะใช่ตกแต่ตีห้าอากาศดีมากตื่นเช้ามาก็เลยออกมานั่ง
อืม
อาหารก็จะเริ่มมาเสิร์ฟ แปดโมง มันก็จะมีแบบ แก้วกาแฟแบบให้แนะนำดีกว่า
อืม
แล้วแล้วที่นี่คืออะไรปะ
เออ
หม้อนั้นอะหม้อสีอะ
เออ
สมัยก่อนอะตอนเด็กๆอะก็มีไหม
เออมันมันคือหม้ออะไร
หม้อใส่น้ำมันหมู
เออใช่หม้อใส่น้ำมันหมูแล้วเขาเอามาใส่ข้าวต้ม
<laughs> ตอนแรกก็ตื่นมาหกโมง
กะแบบตื่นมาลุ้นเลยแบบเห็นหมอกปะวะแล้วตื่นมาปั๊บมืดตึ๊บ
แต่ก็โอเคนะเจอฝน ตอนแรกจะไปเล่นน้ำฝนนั่นแหละ เสียดายขี้เกียจ ขี้เกียจสระผมวันนี้จะไม่สระผม
อ๋อ
อุ้ยเนี่ยเราตื่นมาก็รู้สึกอยากทำงานเว้ย
อืม
แค่เหลือตอนเนี้ยเอามือลงไปกดเมาส์อ่ะให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
<laughs>
ก็ได้ก็เสร็จแล้ว
นี่คือเอางานมาทำ
เอางานมาทำแต่เปิดเพลงก่อนนะ
ตื่นแต่เช้าเออ
เพิ่มบรรยากาศคือน่าจะรอให้ฝนหยุดตกอ่ะแล้วซึ่งมันไม่น่าจะหยุดตกง่ายๆนะ
อืมวันนี้น่าจะคืมทั้งวันอ่ะดูจากทรง
ไปเดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากันดีกว่า
เออ
แล้วมาดูว่าวันนี้เราจะไปไหนกันต่อแต่ว่าที่แน่ๆคือยังไม่มีแผนแต่เจอกันจ้ะ
เย่
อยากให้ลองมาสัมผัส มีหลายอย่างที่ที่นี่ไม่เหมือนที่ไหน บรรยากาศที่ทำให้เราลืมเรื่องแย่ๆได้ เสียงนก เสียงน้ำ เสียงต้นไม้ ธรรมชาติที่จะช่วยฟื้นฟูจิตใจให้เรากลับไปสู้กับวันใหม่ เดินทางไม่ยาก ขับรถมาได้สบายๆ เป็นอีกที่ที่พวกเราชอบมาก วันหยุดสั้นๆก็หาเวลามาเติมพลังให้ตัวเองกันดูได้ อยากให้ลองมาสัมผัสกันนะ มีโอกาสจะมาอีกแน่นอน เฌอโคว at หม่องกะลา
เป็นเหมือนสมุดที่แบบว่า เขาเขาเขียนแบบเออบุกบอกความรู้สึกว่า เธอมารู้สึกไงบ้างเออ
พอเปิดมาแล้วอ่ะเห็นป่ะที่เราบอกกันไปเมื่อต้นคลิปว่าเชอร์โคแปลว่าขอบคุณ
ใช่ใช่ เออ เออ
แล้วเขาก็มีตรงนี้ด้วยอ่ะ
อืม
น่ารักนะเป็นต้นไม้ในนี้เด็
อะไร
อาหารอร่อยมากครับสะอาดมากครับบริการดีประทับใจเฮ้ยอันนี้เพิ่งมา
เหรอเมื่อไหร่
ปีนี้ปีสองพันอะไร
สองพันหกห้า
ทำไมลายมือเหมือนพ่อกูเลยวะ
เฮ้ยพ่อมามาแล้วเนี่ย
เฮ้ยแอบมาปะเนี่ยเฮ้ยขอบคุณเชอร์โคที่ยังมีสถานที่ดีๆแบบนี้ไว้ให้ได้ฟังเสียงนกร้องได้เอาเท้าแช่น้ำได้สูดอากาศบริสุทธิ์เต็มพลังให้กับคนกรุงเทพ
Yeah. จริงไหม
แนะนำเพื่อนๆได้เลยค่ะหากคุณคิดว่าสักวันหนึ่งคุณจะหาสถานที่ในการค้นหาพลังเพื่อ กลับไปต่อสู้กับวันใหม่เฮ้ย
เฮ้ยดีว่ะ
เฮ้ยคนนี้เขียนดีอะเรามาเขียนของเราดีกว่า
เอออ๋อแสดงว่าเขาเริ่มปีนี้ใช่ไหมแสดงว่าปีที่แล้วก็มีเล่มหนึ่ง
น่าจะมีนะ
เออ ทันยุคไอ้นี้ป่ะยุคที่แบบว่าพวกร้านนมหรือคาเฟ่จะมีแบบกระดาษให้เขียนแปะแปะแปะ
ใช่ฉันเขียนหมดเขียนจนร้านพังไปเลยอันนี้นึกถึงอะไรรู้ปะ
เออ เออ
นึกถึงสมัยวัยเยาว์อ่ะเกิดทันหรือเปล่าอุ้ยเกิดทันดิเกิดก่อนตั้งหลายปี
ไอ้เชี่ยยุคเดียวกัน เออ
สมัยก่อนอ่ะ เราจะมีเขียน friendship
เป็นชิป เออจบมหกมสามเอาละเริ่มหาซื้อ
แล้วแล้วเวลาเขียนต้องเขียนว่าอะไรปะ
เออ
สวัสดีเราชื่อตืดตืดอายุเท่านี้วันเดือนปีเกิด
เออ เออ
ดีนะแต่ที่ไม่ได้เขียนจากดีคือพ่อแม่ชื่ออะไรไม่เขียน
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าอาหารที่ชอบสีที่ชอบอืมก็เขียนบอกเพื่อนไป
เออ หรือวันเก่าๆนะ
หรือวันเก่าๆ
เออ
แต่มันก็ดีนะที่เขียนแบบเนี้ย
เอออ่าเห็นว่าอะไรอย่างแรก
เราจะเขียนว่าแล้วเราก็บอกเขาว่าเออขอบคุณที่พักผ่อนที่แบบดีๆช่วยให้เราได้ฮิวหัวใจและความเหนื่อยล้าจากการทำงานได้ดีมากๆได้มาฟังเสียงธรรมชาติแล้วก็เราอ่ะจะถ่ายทอดเรื่องราวพวกเนี้ย
อือหือ
มาทางวิดีโอ แล้วก็ฝากติดตามทางเพจ WayMory ด้วยนะคะ
ก็ก็ก็คิดว่าที่เนี่ยมันน่าจะเหมาะเหมาะสำหรับคำว่าพักผ่อนสงบที่สุดแหละ
ใช่ แล้วคืออะไรด้วยก็มานั่งคิดๆนะว่าเราจับโทรศัพท์น้อยลง เพราะมันเหมือนแบบพอมันมีอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
เราได้คุยกับเพื่อน อย่างเมื่อคืนเนี่ยเราก็ได้คุยย้อนวันวานกันเฮ้ยตอนเด็กๆมันเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็เนี่ยอยากให้มากันแบบใครที่แบบเฮ้ย
อืม
ฉันเหนื่อยฉันเซ็งฉันไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยก็มาเดี๋ยวเราก็จะเช็คเอาท์ออกจากที่พักแล้วก็จะไปกินพิซซ่าที่เป็นแบบเตาถ่านอะเอ้ยไม่ใช่เตาถ่านสิ
อืม
เตาฟืน
เตาฟืน
เออ
ไหนมึงบอกว่าไม่ใช่เตาฟืนไง
เตาถ่านนั่นแหละไป
โอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านจ้ะ
บาย
You said summer will be over soon. Would you still like to hang around? When clouds roll in and cover the moon, will we manage to stand the ground?
บ้านเนินหินดาดเราจะมากินพิซซ่าเตาถ่านอยู่ห่างจากเฌอโคมาประมาณสาม สามกิโลเองอะ
อือหือ
อันนี้ก็คือมะขาม
เป็นมะขามมะขามเปรี้ยวยักษ์เป็นมะขามเปียกไว้ทำกับข้าวค่ะ
มะขามเปรี้ยวยักษ์ อืม
อันนี้มะขามป้อมอบแห้ง
มะขามป้อม
เอ้ยอันนี้ถูกว่ะ
เป็นของในชุมชนทั้งหมด
อือหือ เป็นพิซซ่า homemade
เป็นอ่าเป็นพิซซ่า homemade ก็คือเตาอบอยู่ข้างหลังเป็นเตาแบบเตาปูนอะพิซซ่าหน้าต่างๆแล้วก็สปาเกตตี้สลัดอะไรพวกนี้ไป
อืม
แล้วก็มีกาแฟกาแฟเฮ้ยตอนแรกจะสั่งกาแฟอเมริกาโน่น้ำอ้อย
อืมแต่วันนี้ว่าไม่มา
แต่พอดีว่าน้ำอ้อยยังไม่มาส่งเดี๋ยวรออาหารมาก่อน เมื่อกี้ที่เขาให้มาดูเตาข้างในเลย
เอาเหรอ
กำลังใกล้จะเสร็จแล้วที่เราสั่งไว้
อ๋อ ถ้าตอนแบบนี้นี่กับกับเครื่องปกตินี่อันไหนมันนานกว่ากันอันนี้นานกว่าใช่ไหมครับ
ของเราจะอุณหภูมิประมาณเกือบเกือบสามร้อยองศาเลยนะคะ
อ๋อแล้วเรื่องเรื่องรสชาติได้ต่างกับเครื่องปกติไหมครับตรงนี้
อ่าด้วยอุณหภูมิที่สูงแล้วก็กลิ่นที่เป็นควันฟืนนะคะ
อ๋อ
เราก็เลยจะเป็นเอกลักษณ์ของพิซซ่าที่นี่
อืม
อืมคอยหมุนคอยอะไรตลอดใช่ไหมคะ
อืม
ดูค่ะดูค่ะ
ถ่ายไปเลย
หอมมากอ่ะ
หอมมากแล้วก็แบบคือชอบกินเคยเคยมีเคยไปกินนะ
อ่าฮะ
อันนั้นพ่อเคยพาไปอยู่ที่อีสาน
แบบเตาถ่านอย่างเงี้ยเหรอ
เตาถ่านเป็นเป็นแบบอันนั้นจะเป็นฝรั่งทำ
อืม
จากที่พัทยาเหมือนกัน
ถือหน่อยไหวไหม
อันนี้ก็คือ combo อ่ะให้ดูความบางที่หน้าที่เราสั่งมาคือ Hawaiian
เย้ นึกอะไรไม่ออกบอกฮาวเอียนก่อน
สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลค่ะ
โอเคครับ อุ้ยเยอะจังวะ
กูว่าเราสั่งผิดว่ะเพื่อน
คือเราเป็นคนชอบกินพิซซ่าที่แป้งบางอยู่แล้วไม่ชอบกินแป้งหนาเดี๋ยวลองชิมเลยดีกว่า
อ๋อ อือหือ
อื้อหือ
ไงวะ
ดีมาก
ไง ไงวะ
อร่อย
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะแค่ได้กลิ่นก็รู้สึกแบบ
กลิ่นหอมด้วยชีสก็คือดี
เออแล้วไหม อืม
อันนี้เป็นสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลร้านเนี้ยผักก็คือผักในสวนของเขา
เขาปลูกเองนะฮะ
ใช่เขาปลูกเองอันนี้ก็คือสปาเกตตี้ อื้อหือ
ไง
อร่อยมาก อร่อยอีกแล้ว รสชาติแบบไทยเลยอ่ะอันนี้อร่อยคือรสชาติแบบถ้าคนกินเผ็ดอะชอบนั้นเดี๋ยวเราไปกินกันเลยขอขออนุญาตไปกินก่อน
เปรี้ยวใช่ไหม
ได้นี่เราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีก็คือมาร้านกาแฟเพื่อนเหมือนมันขับผ่านลาดลีอยู่แล้วไงแล้วคือเป็นร้านกาแฟของเพื่อนในทีมคือเพิ่งเปิดได้ประมาณเดือนกว่าเองมั้งชื่อว่าร้าน
อืม
Hello เออเข้าไปข้างในก็อาจจะพูดเสียงดังไม่ค่อยได้แล้วคนคือคนแน่นร้านเลยอะตอนเนี้ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาเข้าไปดูแต่เราสั่งอาหารอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเครื่องดื่มอะไรเงี้ยของร้านอยู่นี่
อืม เหรอ นี่เจ้าของร้านนะครับ ก็คือเมนูใช่ไหม
อันนี้เป็นเมนูทั้งหมดราคาก็ย่อมเยาวกลางๆแล้วก็มีขนม
อ่าเปิดตั้งแต่วันที่สองต้นเดือนวันแรก
ต้นเดือนสองเดือนแล้วใช่ไหม
ก็ประมาณครึ่งเดือนละ ใช่
เฮ้ยเมื่อกี้บอกผิดเขาเปิดเมื่อต้นเดือนก็คือประมาณครึ่งเดือนได้แล้วแต่
เหรอ เออ signature ของร้านนี่คืออะไร
ก็ signature จะเป็นเมนูที่ชื่อแบบว่าเหมือนเป็นอำเภอเมือง
นี่ปะ
อำเภอในราชบุรีก็จะมีดำเนินสะดวกกับสวนผึ้ง
อ่า
อ่ามีเมนูนี้
ใช่
เอ้ยน่าสนใจนะ
น่าสนใจแต่ว่าเราอยากสั่งเพิ่มได้ปะสำหรับใครที่มาร้านเฮโล
กินขนม
ก็คือร้านอ่ะจะมีเมนู signature สองเมนูก็คือจะเป็นชื่ออำเภอราชดำเนิน
ใช่
อะไรนะอะไรนะดำเนินสะดวกราชดำเนินไม่ใช่กรุงเทพราชดำเนิน
น่าน่าจะดำเนิน
แล้วอันเนี้ยคือน้ำมะพร้าวดำเนินสะดวกอ่ะก็คือจะใช้น้ำมะพร้าวกับอเมริกาโน่หนึ่งช็อต
อ๋อ อ๋อ
เออเหมือนแบบ ใช้ผลไม้ของที่นั่นอ่ะเออส่วนถ้าเป็นสวนผึ้งก็จะเป็นอเมริกาโน่หนึ่งช็อตกับนมน้ำผึ้ง อร่อยอ่ะคือน้ำคือน้ำมะพร้าวอะสดจากลูกสดจากต้นเลยนะ
อือหือ
ความเข้มของกาแฟแล้วก็ความหวานของมะพร้าวอ่ะอืม
อืมอืม กาแฟเป็นไงบ้าง
กาแฟดีก็คือคั่วบดสดอืมประมาณนี้แหละค่ะ
คั่วบดสดอืม
ก็คือกาแฟบวกน้ำมะพร้าวดีมาก เมนูนี้ลองมาชิมกันได้ที่ Halo Coffee ไม่ใช่ Halo Cafe
อืมเห็นดูเขา
ยังไงก็อยากให้ทุกคนอ่ะอย่าลืมไปพักผ่อนกันที่เฌอโควทองผาภูมิก็คือมันเป็นที่พักที่แบบเงียบสงบอ่ะเอออย่าลืมไปพักกันนะจ๊ะแล้วก็อ่าไปกินพิซซ่าที่บ้านเนินหินดาดขากลับมันผ่านลาดลีอย่างเงี้ย
อืม
ก็แวะมาได้ที่ร้านเฮโลแล้วก็อย่าลืมไปกินเครื่องดื่ม signature ของเขาก็คือดำเนินสะดวกกับสวนผึ้งถ้าใครแบบชอบกาแฟยังไงก็ฝากติดตามเพจ WayMory ด้วยนะคะในช่องทาง YouTube Facebook TikTok ทุกแพลตฟอร์มเลยแล้วเดี๋ยวเทปหน้าเราจะไปไหนก็ติดตามกันได้โอเคบ๊ายบาย
Holding out for the praise, holding on to see your face, holding on to the notion that we're all the same.